สองดอกงามๆ ครับผม เห็ดไข่หลังเขียวครับ ครับ เห็ดไข่เหลืองดอกนี้พี่น้อง งามๆ ครับผม พุ้นนะ สวัสดีครับ มาพบพ้อกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเข้าป่าหาเลาะเก็บเห็ดคือเก่าครับผม ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกับหนุ่มน้อยนะครับ หนุ่มน้อยสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ จะได้เห็ดหยังเมือแน่นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยนะครับ มานี่หนุ่มน้อยก็เห็นแล้วล่ะพี่น้อง มาฮอดหมายเห็ดถ่านล่ะครับ ดงเห็ดถ่านครับ มาพ้อแล้วล่ะครับ เดี๋ยวไปเก็บนำกันเลยนะครับ ครับผม หลังจากย่างมาสักพักนะครับ มาพ้อเห็ดถ่านแล้วครับ เก็บนำกันเลยครับ ครับ อุ้ย เห็ดถ่าน ดอกใหญ่ๆ ครับผม นี่ หน้ายังขาวๆ อยู่นะครับ ครับ บ่เคลียร์เบิ่งก็บ่เห็นนะครับผม ดอกงามๆ ครับ ครับผม ปาด บุญนะ เก็บเลยครับ เก็บเลย มื้อนี้มารอบเช้าคือเก่านะครับผม หมานๆ ครับผม หมานเห็ดถ่านล่ะครับ นี่ครับ ปาด ดอกงามครับผม เห็ดถ่านครับ โอ้ย หน้ายังขาวๆ อยู่นะครับผม บ่ทันเฒ่าเด้อครับนี่ ยังงามอยู่ครับ ครับ ดอกนี้บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่ง หน้ายังขาวๆ ยังดีอยู่นะครับผม เคลียร์เบิ่งพี่น้อง ปาด นี่ครับ เห็ดถ่านบ่เคลียร์ก็บ่เห็นนะครับผม เพราะว่าดอกเพิ่นจะดำนะครับ ติดกับพื้นพี่น้อง ถ้าบ่ถึงขั้นเฒ่าดอกใหญ่ก็จะแนมบ่เห็นนะครับ ครับ ปาด ดอกนี้เฒ่าแล้ว บ่เอาครับผม ไว้เป็นเชื้อครับ ดอกงามๆ ครับผม เห็ดถ่านดอกนี้ พุ้นนะ นี่ครับ เห็ดถ่านหม่องนี้พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ อยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวไปย่างหาเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง เผื่อมีอีกครับผม เผื่อมีเห็ดดินเห็ดอย่างอื่นนะครับ เห็ดรวมครับผม เดี๋ยวไปย่างหาเลาะเบิ่งอีกครับ ครับ เลาะมาพ้อเห็ดดินครับ ดอกงามๆ เห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่หลังเขียวนะครับ ดอกกำลังงามเลยครับผม นี่ครับ เห็ดไข่หลังเขียวครับ ดอกนี้งามๆ ครับผม ครับ สองดอกงามๆ ครับผม เห็ดไข่หลังเขียวครับ นี่ครับ กำลังงามเลยพี่น้อง ดอกตูมๆ ครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆ ครับผม ปิ้งตำแซ่บคือกันนะครับผม ครับผม เห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขาวแป้งครับ เห็ดขาวครับ ดอกงามๆ ครับ เห็ดไข่เหลืองดอกนี่พี่น้อง งามๆ ครับผม พุ้นน่ะ ไปครับ กลับบ้านกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลงานการเก็บเห็ดกันนะครับผม ว่าหนุ่มน้อยได้หลายส่ำใดมื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานการเก็บเห็ดกันครับ ครับผม นี่แหละครับ ผลงานการเก็บเห็ดของหนุ่มน้อยมื้อนี้นะครับ ก็หมานพอได้แกงอยู่พี่น้อง เห็ดไข่ เห็ดถ่านนะครับ แล้วก็เห็ดข้าวแป้งครับผม พอได้แกงครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับผม ครับ หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ